ประกันชีวิตแบบตลอดชีพ ชำระเบี้ย ยี่สิบ ปี คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นประกันแบบตลอดชีพนะที่ชำระเบี้ย ยี่สิบ ปี แต่ว่าคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ ซึ่งสามารถทำได้เลยตั้งแต่เด็กอายุ สิบห้า วันนะ จนถึงผู้ใหญ่นะคะ อายุ เจ็ดสิบ ปีเลยค่ะ ซึ่งแบบประกันนี้มีรายละเอียดอย่างไร แล้วก็ได้ผลประโยชน์ในกรณีไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ฟ้าอธิบายให้ค่ะ ประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะคะ หนึ่งเลยในส่วนของระยะเวลาการชำระเบี้ย อันนี้จะมีการกำหนดที่ชัดเจนนะ แล้วแต่แบบประกันเลยนะคะ บางแบบก็ให้ชำระ สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีนะ แต่พอชำระเบี้ยประกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ยังได้ความคุ้มครองชีวิตต่อเนื่องไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีสอง ในเรื่องของผลประโยชน์ความคุ้มครองนะคะ แบบประกันนี้จะคุ้มครองในกรณีเสียชีวิตเท่านั้นนะ โดยที่บริษัทจะจ่ายเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันนะคะ กรณีเสียชีวิตเราจะได้รับเงินเท่าไหร่ อันนี้เราต้องเป็นคนกำหนดเองเลือกซื้อเองนะคะ เช่น กรณีเราเสียชีวิตเราอยากได้ทุนประกัน หนึ่ง ล้าน เราก็ซื้อที่ทุนประกัน หนึ่ง ล้านนะคะ แล้วก็มาดูว่าเบี้ยที่จ่ายต่อปีเป็นเท่าไหร่ค่ะ สาม นอกเหนือจากกรณีเสียชีวิตแล้วยังสามารถเพิ่มเติมผลประโยชน์อื่นๆได้อีกไหมนะคะ อย่างเช่น กรณีค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าชดเชยโรคร้ายแรงนะ สามารถทำได้นะคะ ในกรณีที่เราซื้อสัญญาเพิ่มเติมในส่วนของค่ารักษาพยาบาล หรือว่าสัญญาเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับค่าชดเชยโรคร้ายแรงเพิ่มเข้าไปค่ะ สี่ หลังจากซื้อประกันชีวิตแล้วนะคะ บริษัทจะให้ความคุ้มครองเมื่อไหร่นะคะ หลังจากที่บริษัทอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีผลบังคับทันทีค่ะ ห้า ประกันชีวิตแบบตลอดชีพสามารถลดหย่อนภาษีได้ไหมนะคะ อันนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้ ได้ตามจริงที่เราจ่ายเลย แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ ยกตัวอย่างแบบประกันนะคะ เอ เอ แบบตลอดชีพ ชำระเบี้ย ยี่สิบ ปี คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี เพศหญิงอายุ สามสิบห้า ปี เลือกความคุ้มครอง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ เบี้ยประกันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทค่ะ ซึ่งเราจะชำระเบี้ย หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ต่อเนื่องตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปี ไปจนถึงอายุ ห้าสิบสี่ ปี เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะคะ โดยได้ความคุ้มครองตั้งแต่วันแรกเลยก็คือกรณีเสียชีวิต หนึ่ง ล้านบาท ตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปี ต่อเนื่องไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยค่ะ ดังนั้นในกรณีที่เราเสียชีวิตนะคะ เราก็จะได้รับเงินก้อนจากบริษัทตกไปยังผู้รับผลประโยชน์อยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ เมื่อบริษัทจ่ายผลประโยชน์ให้กับผู้ทำประกันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการสิ้นสุดสัญญาไม่ต้องมีการจ่ายเบี้ยประกันต่อแล้ว ก็คือจบสัญญารับเงินก้อนไปเลยค่ะ หรือกรณีที่ผู้เอาประกันอยู่ครบกำหนดสัญญาก็คืออยู่จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี อันนี้บริษัทเขาจะคืนเงินทั้งหมดให้จำนวน หนึ่ง ล้านบาทนะคะ แต่ว่าเบี้ยสะสมทั้งหมดที่เราเอามาก็คือ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งแบบประกันนี้นะคะ มีสัญญาเพิ่มเติมในตัวของการยกเว้นการชำระเบี้ยกรณีที่เรา ทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรก่อนอายุ หกสิบ ปีนะ อันนี้บริษัทจะยกเว้นการชำระเบี้ยให้เราเลยค่ะ แต่ว่ายังคงคุ้มครองชีวิตให้ต่อเนื่องจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ซึ่งประกันชีวิตแบบตลอดชีพนะคะ ก็เป็นแบบประกันที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะ นอกจากจะให้ความคุ้มครองชีวิตแล้วนะคะ ก็ยังสามารถเพิ่มเติมในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมอื่นๆด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่เป็นหัวหน้าครอบครัวมีภาระที่ต้องดูแลคนในครอบครัวนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยกับการซื้อประกันชีวิตแบบตลอดชีพเพื่อความคุ้มครองที่ยาวนานค่ะสำหรับใครที่อยากซื้อประกันชีวิตนะคะ หรือว่าอยากปรึกษาอยากคำนวณเบี้ยก็สามารถทักมาปรึกษาฟ้าได้เลยนะ ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ